เอกสุวรรณโฮมสเตย์
เอกสุวรรณโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีครับมีอาหารมีกิจกรรมคือที่เดียวที่นี่มีครบเลย
น่ามาเล่นน้ำมากเลยอ่ะ
ดูบรรยากาศมีสวนน้ำด้วยโอ้โห
ชอบมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันดีกว่านี่ครับถึงแล้วที่พักของเรา นี่สวยมากนี่เป็นแบบนี้อยู่บนน้ำทุกหลังเลยตรงนู้นก็จะเป็น สวนน้ำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ทานข้าวโอ้โหกว้างมากสวยที่พักสวยมากตรงนี้จะมี ตาข่ายครับทุกห้องเลยทุกห้องจะมีตาข่ายมีระเบียง2จุดตรงนี้ กับตรงนี้
ว้าวที่พักนอนได้หลายคนเลย โอ้โห
ที่พักคืนนี้อันนี้5คน ใช่ มีทีวี มีแอร์ แล้วก็มีตู้เย็นด้วยครับ
ห้องน้ำมี
นี่มีตู้เย็น มีน้ำให้กิน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำไม่รู้มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะดูตอนเย็นว่ามีไหมก็ถือว่า โคตรคุ้มเลยนะได้ที่พักอาหารกิจกรรมเตรียมพร้อมมาแค่ไหนวันนี้
เป็นร้อยมากินนะ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องบอกเลยอ่ะ
ฉันมาเพื่อปูเพื่อกุ้งทีเด็ดเลย
<laughs> สุดยอดโอเคเดี๋ยวเราจะไป เตรียมตัวไปเล่นน้ำกันสไลเดอร์ครับ ไฮไลท์เลยของที่นี่ นี่ดูก่อน สูงแค่ไหนถามใจเธอดูกล้าเล่นไหม
กล้า
ทำไมกล้ามันดูแบบไม่กล้าเลยอ่ะกล้า <laughs> มาเรามาวัดใจกัน กอดอกกอดอก แท็กมือหน่อย <laughs> ไม่โดนเอาใหม่เอา เป็นไงบ้าง
ไม่ใช่ หนาว ไปกินซีฟู้ด
กินอะไรนะ
กินซีฟู้ด
บ้านเขาเอิดสแต็กมันวะ
สแต็กแดกยอง โอ้ my god ออกมาได้
เหมือนมันหิวอดอยากมาจากไหนอะ
ฉันอดอยากมาจากไหนไม่รู้ฉันมาเพื่อสิ่งนี้ฉันมาเพื่อสิ่งนี้เมนี่ตัวนี้ไง สวยอ่ะ กินแล้วนะ
แสบปะ
อ่ะ
โอ้แสบหลาย
แอบยื้อ
ถามว่าอร่อยไหมดูเกือบ อย่างเยอะเลย
เอกสุวรรณโฮมสเตย์
เอกสุวรรณโฮมสเตย์จังหวัดจันทบุรีครับมีที่พักมีอาหารมีกิจกรรม
ชอบมากเลยที่นี่อ่ะบรรยากาศดีมาก
ต้องมาเลยเจอกันทริปต่อไปใครสนใจมาได้เลยครับเอกสุวรรณโฮมสเตย์โอเคบ๊ายบาย